ถ้าบ่เว้าเฮฮาก็บ่ม่วนเนาะ นั่งเบิ่งกันซื่อๆก็บ่มีไผถามไผก็บ่ฮู้ว่าสิมาเฮ็ดหยังหั้นนะ
แม่น <laughs> คือว่าอะไรคำว่าบ่ได้ล่มผู้บ่าวก็บ่ได้ผัว
แม่นแม่น
<laughs> คือ
แม่นแม่นถ้าบ่ได้อยู่นำกันก็บ่มีลูกหั้นเด้ <laughs> แม่นบ่เฒ่าแม่
แม่น
แม่นแม่นเนาะโอ้ยก็คือเถียงนาน้อยนี่แหละ ถ้าเถียงนาบ่ฮ้างก็บ่เย็นนี่ ถ้าอัดไว้เบิดนี่ก็คือสิฮ้อนเด้
แม่นความเรา
แม่นแล้วว่ะ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านเฮาอีกแล้วโลยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามทั้งสาวพิษเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ทั้งสาวพิษเพิ่นก็อยู่เถียงนาน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทั้งสาวพิษเพิ่นนี่ก็ออกมาทงไร่ทงนามื้อนี้เนาะก็เดี๋ยวเฮาไปโอ้ลมกับเพิ่นก่อนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางหลายบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือเห็นมาอยู่ทงไร่ทงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไรก็ไปหาทางสาวพิษเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปโอ้ไปลมน้ำกันพ่อแม่พี่น้องโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สาวบัวก็มาหาทางสาวพิษเพิ่นอยู่ทงไร่ทงนาอ่ะสบายดีเด้อสาวพิษ
แล้วสบายดี
โดยมาเจอกันอีกแล้วเฮาอยู่ทงไร่ทงนา
คือเก่า
เป็นจังไดบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่เพราะว่าเวียกเพิ่นยังบ่ได้เดะ
ยังบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไป
มันต้องใช้อาศัยแบบเกือบเป็นเดือนนะเพื่อสิได้เฮ็ด
อ่ะเป็นหยังอะนะ
มันบ่มีมันเข้าโรงเผายากเดะแต่กับเพิ่นเกี่ยวข้าวนำแล้วมันก็เลยช้า
เจ้าของนาเพิ่นเองบ่
แม่น
ให้เกี่ยวแล้วล่ะบ่เพิ่นน่ะ
ยังตอนนี้เพิ่นคนเพราะว่าเกี่ยวไปรับจ้างเพิ่นเมื่อวาน
เพิ่นคน โอ้วานนี้เจ้าก็ไปเกี่ยว
โดย
วันเท่าใดน่ะ
วันละแสน
วันละแสนจักคนน่ะไปเกี่ยว
6-7 คนนี่ล่ะ
6-7 คนแล้วบ่
ยัง
ยังแต่โตที่ยังบ่ทันแก่บ่ทันสุก
ชุกนั่นแหละแต่ว่า
หากเพิ่นโจะก่อน
โดยเพราะว่าเพิ่นค้นก่อนย้านฝนตก
โจะคนก่อน แม่นแม่นได้เท่าใดวันละแสนก็มาแบ่งให้ทั้งเฒ่าแม่คนละ50บ่
โดย
<laughs> แบ่งได้เนาะบ่แบ่งบ่เอาลูกให้ได้ <laughs> เพราะว่าเฒ่าแม่บ่ได้ไปเนาะ
ไปเพิ่นเผานาเพื่อน
โอ้อันนี้บ่จักมื้อชาเจ้าสิได้เกี่ยวนี่คือสุกแล้วนี่
โดย กะ
นี่เนาะ
เมื่อเดือนนี้นะ
พอดีได้ให้ ผลเบิดเนาะ
เลยฟังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำนี่แหละ
โดยโดย โดยโดย ผลเนาะทางเฒ่าแม่กะ สบายดีเด้อแม่
สบายดี
โดยโอ้ยหน้าตางามคือกัน
งามบ่
เนาะ ข่อยบ่ได้นั่นเลยข่อย อันเจ้านี่ก็ไล่ความงามมาจากแม่ แม่นบ่สาวพิษ
จักเลย
<laughs> แม่เจ้าก็ยังอายุเท่าใดล่ะแม่เจ้า
46
46เจ้าได้จ้ะ
29
29แม่เจ้า46ยังงามอังตองอยู่
งามบ่
แม่นงามแหละเนาะ ก็งามอยู่ได้เขาเจ้ากะ
งามมีแต่ไร่เดียวนี่แหละงามนอกนั้นก็
ปีนี้เนาะ เฮ็ดคู่ปีบ่นี่สาวพิษ
เฮ็ดแต่ดนเฮ็ดตั้งแต่ ยังน้อยๆ
แบบเพิ่นป้าให้เฮ็ดเลยบ่เฒ่าแม่
แม่น เพิ่นป้าให้เฮ็ดเลยแล้วปีหนึงเศร้าสอบ
ชาวชอบเอาให้เพิ่นชาวชอบและ
แม่น
หน้าทงนี่ได้อีกจักชิปนี่สาวพิษ
ทำปุ๋ยเพียงพอน่ะบ่
คำว่ามันพุยก็
ได้อยู่100กว่า
ร้อยกว่าก็ให้เพิ่นชาวชอบก็
แม่น เออ
กำไรก็ถือว่า เฮาก็ค่าแฮงเฮาเฮ็ดเนาะค่าปุ่นค่าพุย
แม่น ส่วนหลายก็ พุยมันก็สิบ่พอมันก็ได้แต่70-80หรือว่า60-70ประมาณนี้
กุ้มกินอยู่บ่
บ่คุ้ม เพราะว่าอาศัยได้ซื้อนำเดะ
บ่กุ้ม ฮะ
ได้ซื้อแหน่แล้วก็ยืมพี่น้องแหน่
โอ้ คนในครอบครัวเฮือนได้จักคนก็
เก้าคนอยู่ปัจจุบัน
เก้าคนก็คือว่าได้เนาะ
เนาะ
ก็เก้าคนก็ถือว่า หลายคนบัดยามลำได้จ้ะลำจักคนนะ
ดำก็2-3คน
สองสามคนเวลากินเก้าคน โอ้คุ้มบ่เจ้าวะ คุ้มบ่
<laughs> บ่คุ้ม
บ่คุ้ม
เพราะเวลาเขาเมื่อยเนาะบัดขึ้นมาเพิ่นทางผู้เขาบ่ได้เฮ็ดนะเขากินอิ่มหมดละ
อืม อืม
ไป
ถ้าของกินแซ่บนี่คือว่าเบิด
เขากินแซ่บเขากินหมดก่อน
เออเพิ่นยังน้อยบ่
แม่นเป็นยังน้อย
ผู้น้อยนะจักคนนะ
ผู้ใหญ่มีแต่สามคน
โอ้ผู้ใหญ่สามคนที่เหลือก็มีแต่
สามคนรวมทั้งน้องเด้ ที่เหลือก็ยังน้อย
ยังน้อย
เลย
ก็เลยรวมๆทั้งงานเด็กน้อยก็เป็นเก้าคน
เลย
กำลังกิน
กำลังกิน
กำลังเฮ็ดนี่สองสามคน
เฮ็ดนี่บ่มี
<laughs> บ่เป็นหยังรอให้เพิ่นใหญ่ถ้าเพิ่นใหญ่มาเฮาเฒ่าลงกับเพิ่นเฮ็ดให้เฮากิน
โอ้สาธุเนาะ
เนาะ <laughs> บ่แม่นได้เนาะไปเอาลูกเอาเมียน่ะไปแล้วก็มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดนากินเอง
ย้านว่าเฒ่าไปโอ้ย แม่นได้เฮ็ดคือเก่าหั้นแหละ
แม่นแม่นแต่งามได้เขาเจ้าปีนี้ หุ่นเนาะ อ้าเป็นพวง
ลม
เกี่ยวชอบสินัก นักแบบนัก พวงมือนักพวงเลย
โอ้มันจากจาวไหม
อืม
ฝนตกห่ำวางมันออกนะ
พอดีได้ให้อัน เบิดผลนี่ก็พอดีเกี่ยวให้เดียวนี่บ่แม่นบ่ลุมพุ่นกะ
ลุ่มแถวเหลืองๆน่ะก็แม่นแน่
โอ้บุญเนาะ ก็ยังเขียวอยู่ นี่ก็ให้นึงเนาะลงไปลุมอีกบ่
แม่น แม่นค่าหัวหั้นแหละไป
โอ้ข้าหัวไป ก็เฮ็ดหน้าเพิ่น
โดย
ใครอีดอกเพิ่นให้เฮ็ดคุปี
เพิ่นบ่ได้อยู่เด้เพิ่น
ถ้า เพิ่นไปใช้นะเจ้าของเพิ่น
อยู่สวรรค์
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกงานอยู่หั่น
เพิ่นเป็นอันนั้นเนาะ เพิ่นก็มีฐานะแน่เพิ่นก็บ่ต้องเฮ็ด
โอ้แม่น เพิ่นมีฐานะกับป้าให้เฮาที่เฮาบ่ค่อยมีหน้านี่แหละเฮ็ด
แม่น
พอดีแหละ เฮ็ดไปเฮาก็เฮ็ดดีได้จ้ะ ถึงจะชื่อเข้าก็ ขอให้ได้เฮ็ดเนาะ
โดยเพราะว่ามันก็
แม่นถ้า
ดีกว่าเราซื้อตลอดนะ
ว่าบ่กุ้มก็ เฮาก็สิบ่ได้ซื้อหลายเด้เวลาซื้อข้าวกิน
แม่น ซื้อดำแบบ4-5สอบเนาะ
แม่น เป็นจังได๋มีตั้งแต่ ข่อยถ่ายคลิปเจ้าลงไป เรื่องโทรศัพท์เจ้าพังมี FC มีหนุ่มๆเพิ่นได้ฝากเงิน
บ่
ชื่อให้อยู่บ่
บ่
โอ้ยังเนาะ
เลย
แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้แบบ ถือว่าบ่ได้คุยผู้น้าเนาะ
แม่ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าสิติดต่อทางใดเดะซะ
บ่ยันว่าแบบทาง FC หรือว่าทางอ้ายคนที่เจ้าเคยคุยเนาะที่ผ่านมายันว่าแบบอัน เพิ่นฝากเงินมาแบบ ทาง FC ทางอื่นแบบว่า ชื่อให้เจ้าหั้นนะ บ่มีเนาะ
บ่บ่มี
โดยบ่เป็นหยังจ้ะ รอไปก่อนหาเงินไล่ผู้ใด2-3 เดือนผู้ใด
แม่น
มื้อวานนี่ก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแล้วว่ะ
<laughs> แม่เกี่ยวกับรับจ้างหมดภายในพริบตา
เบิดจะชื่อหยังแน่นะ
จะซื้อไปกับปลาแดกแป้งนัวหั่นล่ะ
มาชูเฒ่าแม่เนาะ
เลยเพราะว่ามาก็หมดพอดีเดะซะ
โดย เบิดพอดี ป้าเนาะ ใส่เบิดไวเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
แป๊บเดียว คือว่าได้เนาะ
เด็กน้อยเด้เด็กน้อยเป็น
แม่น เงินบ่มีเจ้าของเด้
แม่
<laughs>
<laughs> เด็กน้อยก็มักตำแจ่วเนาะ
กินชม
แม่นบ่แม่นว่าสิตำเทื่อเดียวสองเทื่อสามเทื่อ
แม่นเขาก็ต้อง เพิ่นกำลังดินกำลังกินเด้ กำลังดินกำลังกินก็เป็นเรื่องธรรมดา
อุ้มเมื่อแม่มันกินนะแม่มันอุ้มแม่ไปแม่อุ้ม
กินข้าวอยู่พี่บ่จากมือเฮือน
โดย
เพราะว่าแม่อยู่นี่ก็ถือว่า
แม่นก็สิค่ำๆแล้วก็จั่งได้เมือ
มานี่ แบบหนึ่งข้าวกับหนึ่งอยู่นี่เลย
โดย
อยู่เฮือนเฮาบ่ได้หนึ่ง
บ่
หนึ่งบอนเดียวเลยเนาะเพราะว่า
ถ้าว่านึ่งอยู่เรือนแล้วก็มันสิยากแบบ เอามาอีกเดะจักสิยากลูกจักสิยากติบ้ข้าว
โอ
เพิ่นก็เลยเอามานึ่งอยู่นี้
จำคือหนึ่งอยู่เฮือนอยู่หน้าก็บ่ได้นึ่งเนาะ
แม่น
ก็เลยนึ่งอยู่หน้าซะ พอดีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันเบาแล้วกันเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> เฮ็ดหยังแก่กินเจ้ามื้อนี้
มื้อนี้ก็ น้องชายไปเอาเห็ดเฟืองมาแต่นา
โอ้ได้ได้บ่
ก็4-5ดอกนี่แหละ
ของแซ่บได้เห็ดเพืองนี่
เลย
ตำ
สิป่นแล้วแหละ
ชำได้ลายก็โอ้ยเก่งเนาะสดน้ำใส่ผักอีตูหอมๆฮ้อนๆ
แม่น
บ่ต้องเป่า
<laughs> ลวกปาก
<laughs> ลวกเลยลวกเลย <laughs> เว้าเหยาะเนาะเว้าเหยาะกัน
อืมเออเป่าแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น <laughs> สิว่าโอ้ยชอบเป็นหยังเนาะคือหล่อคืออันนั้นวะคือ <laughs> พุงขึ้น <laughs> ทั้งเฒ่าแม่เฮ็ดหยังกินเนี่ยเฒ่าแม่
ว้ายปิ้งเห็ดเฟืองนี่นะนี่เห็ดเฟือง
อืม กบเลยใช้บริการบ่
บ่ได้
บ่ได้ เอาช่องสิมีแท้นี่
โอ้ใส่เห็ดก็ได้บ้านนี่สามโต
ใส่อยู่ได้
สามโตพอดีได้ปนได้แจว
ได้ป่นเช้านี่ก็เบิด
เบิดเลยบ่เป็นหยังให้ทั้งเฒ่าพอการอีก มีปูมีปลาอยู่บ่แม่
ได้ บ่มี
ยันว่าแบบใช้เฮาใช้อัน ช่วงนี้ก็แบบพอดีได้เป่งน้ำเป่งหยังออกแล้วก็ได้ปูได้ปลา
เป่งกันที่เด็กปลาก็ได้
บ่มีได้
นั่น
โอ
ปลาเป่ง้น้ำกรด
ปลาน้อย
ปลานี่ไหน
อืม
เนาะปลาคอน้อย พอดีได้ ปนกินมื้ออื่นเช้า
คนอื่นเจ้า
<laughs>
หลายคนกินยังกับ
หากินพอได้
อืม
อยู่ท้อง
พอได้อยู่ท้อง
ได้อยู่ท้อง
บ่เดี๋ยวสิให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะ เอาเห็ดเพือง นี่เนาะเห็ดเพือง เพิ่นสิปิ้งแล้วก็ตำได้นี่ นี่เนาะเพิ่นว่าปลา สาวบัวว่าป่นแจ่วตอนเช้า บ่ยากหรอกทั้ง เช้า คิดเพิ่นกินหยังก็ได้ ปลาปอแหลกบ่ปลูกใหญ่ๆนะ
แม่น
เอาน้ำใช้นะเอาปลาอยู่ใช้มาเฮ็ดนะ
เนาะคนตกอันนี้น้ำไหลนี่
โอ้พวกช่วงอันฝนตก
แม่น
คักไอ้ดีเนาะเถียงนาเจ้าแม่
ตักบ่
คักบ่ต้องใช้พัดลม
กระพาง ใส่แอร์เย็นเลยนะ
ผุ่นหดเข่ากับอายตวดตวดนี่ เตานี่บ่อันทางสาวพีชเพิ่นไปเฮ็ดนะ
แม่น <coughs> เตาแบบนี้แน่แล้วก็มีเตาดังถ่านแน่
ลายแบบลายสไตล์ บ่เป็นหยัง ลูกสาวขยันอยู่ใครอีดอก <laughs>
แบบเวลาเราเตาเพกะพอได้แบบว่า เพิ่นก็สิลดลงมาแน่เนาะ
โอ้เวลาเข้าไปชื่อเห็นบ่
โดยเพิ่นก็สิลดให้
เพราะว่าเราเป็นคนเฮ็ดเด้
<laughs>
<laughs> เอาเพิ่นบ่ได้ให้ซื่อๆบ่
บ่แหละ ก็ได้ซื้อคือกัน
จากราคาเจ้าอันเคยขายให้คนอื่นนี่เท่าไรเพิ่นขายให้คนอื่น
เพิ่นขายส่งน่ะบ่ก็ 47 40
บ่ขายเป็นอัน แบบอันเดียวนี่
ก็หน่วยหนึ่ง47 48พัน
บัตรเจ้าไปชื่อเด้ซะ
ก็30ปลาย
30ปลาย
เออ
น้ำเย็นนี่เด้อ
ลดประมาณนั้นนะ
โดย บ่เป็นหยัง
นี่กับจอก
เอามาแต่เฮือนนี่ได้เนาะ
มาแต่เฮือนหมดแล้วนะ
น้ำเย็นนี่คือเอามาแต่เฮือนถ้าอยากได้ความเย็นธรรมชาตินี่คือ เปิดหน้าต่างไปเลยนี่เย็นโอ้ยเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาแม่น
ต่าง สบายเนาะ
เนาะ เจ้าลงมาแต่เช้าผู้บ่
มาเที่ยงนี่บ่
มาแม่นมาเถียงนาน้อยนี่
โดยก็ตื่นมาแล้วก็ซักผ้าห่มผ้าห้องลูกแล้วก็มา
โอ้ยเนาะ แม่นๆ ถ้าว่าเจ้ามีเนื้อคู่เนาะเจ้าก็สลับกันเด้อ ให้เฒ่าแม่นี่เมื่อนอนเฮือนเจ้ามานอนเถียงนาน้อยบ่ต้องใช้พัดลมเลยข่อยว่า
<laughs>
เย็นอยู่จ้วยเนาะเฒ่าแม่
แม่น
เออ
เออเขามีคู่ก็มานอนอยู่นี่แหละ
ดีบ่เจ้าว่า เนาะ
แม่น สิบอกก็ไปนอนอยู่หน้าน้อยอีกมันก็มีเถียงอีกเถียงหนึ่ง
<laughs> เอามีอีก
แม่น
เอาอยู่พุ่นก็ได้เฮ็ดบ่นา
บ่ น้องปุ๊กเพื่อนใส่ดิ
โอ้ไปปลุกปลาไปหั่น
โดย
ได้แต่เช้าแหละ
ได้แต่เช้า มันสิไปนอนอยู่เถียงพุ่นแล้วก็ไผจะสินอนเฮือน
เอ้าเขาว่ามีคู่นะ
โอ้ <laughs> บ่ยากบ่ยากเนาะ
บอกถึงต้นมีคู่เนาะ
เออแม่นแม่น ดีแหละ แต่ก่อนเจ้าคุยกับหนุ่มไทยบ่หนุ่มไทยเนาะแต่ก่อนเนาะ
โดย
หนุ่มลาวเฮาก็คุยบ่
หนุ่มลาวก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
แต่ก็เฮ็ดจังไดซะ อยากไล่อยู่บ่นี่ อยากได้อยู่บ่ อยากได้อยู่บ่มือโทรศัพท์ใหม่นี่
<laughs> อยากได้อยู่
อยากได้อยู่เนาะ
ไม่ว่าอยากได้บ่อัน คู่ <laughs> อยากได้คู่
ครูก็อยากไล่
คู่ก็อยากได้
ผู้ว่าวก็อยากไล่เนาะผู้ว่าวก็อยากไล่เพิ่นว่า โทรศัพท์ก็อยากไล่บ่แม่นว่าอยากไล่มาเฮ็ดหยังหรอกพี่ได้มานอนอยู่เถียงนาน้อยพี่ได้น้อยเย็นอยู่จ้วย <laughs> ทางเฒ่าแม่ก็สิเสียสละ
มาช่วยเฮ็ดเวียกนี่แหละเนาะ มาช่วยเฮ็ดเวียกนี่แหละ
เฮ็ดเวียกไถไร่ไถนาเนาะ
โดย
ทำมาก็มานอนนี้เถียงนาน้อยนี้
แม่
ยามฝนตกนี่ก็เพิ่นก็นี่แหละบ่ยากหรอกเพิ่นนี่ แพ้ตังดึงลงโลดเนาะ <laughs> ใครหรอก ดูก็อยู่นำเฒ่าแม่กลางค่ำคืนก็บ่ยากเด้ <laughs> ถ้าว่ามีครูนี่เจ้าก็สิเอาอีกบ่ลูก ถ้าว่าได้อยู่นำกัน
อันนี้ก็ต้องเบิ่งไปนี่แหละฟังไป
ฟังไป
แม่น
เพราะว่าอันนี้ก็ต้องมาคู่กันอยู่แล้วเนาะ
โดย
ของธรรมชาติเราได้กะ มีผัวก็ต้องมีลูก
ลูกก่อนเลยได้ลูก
อืมต้องฟังไปแบบดนๆเนาะกันว่าอยู่ไป
ลนๆแม่นลนๆเด้จังเอาบ่แม่นว่าสิอยู่นำกันน่ะเอาโลด
โดย มันก็สิยากเฮาคือเก่าคือแบบนี้แหละ
เว้า แม่น ต้องอยู่ลนๆไป ถ้าว่าเฮาบ่อยากไล่ก็ เฮาก็บ่เอาเนาะ
โดยก็ต้องปรึกษากันก่อนเนาะ
เพราะว่าเจ้าก็ แม่นเพราะว่าเจ้าก็มีลูกสองคนแน่เนาะ
โดย
มี ผู้หยังผู้หญิงเบิดบ่
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย ก็ถือว่าโอเคได้ผู้หญิงกับผู้ชายได้เนาะ
โดย
ถ้าว่าต่อไปนี่ถ้าว่าบ่อยากไล่นี่ก็ เฮาก็บ่ต้องเอา ถ้าว่าผัวอยากได้เฮาจังเอาเนาะ
โดยก็ต้องปรึกษาเพิ่นก่อนเนาะว่าเออพอส่ำนี้ก็พอบ่หรือว่าสิเอาต่อ
แม่นโอ้ยชาวบัวก็เว้าตั้งยาวเนาะโทรศัพท์ยังบ่มีก็เว้ายาวไปเลยชาวบัวนี่ <laughs> บ่เป็นหยังชอบไว้ชอบไว้ ชอบไว้เด้ บ่ได้ยากได้เนาะ
<laughs>
ว่าลบต้องกัน
แม่น ก็เว้าเฮฮาม่วนชื่นไปนำกัน ถ้าบ่เว้าเฮฮาก็บ่ม่วนเนาะ นั่งเบิ่งกันซื่อๆก็ บ่มีไผถามไผก็ บ่ฮู้ว่าสิมาเฮ็ดหยังหั้นนะ
แม่น
จะสิมาหยังสิ
คือว่าอะไรคำว่าบ่ได้ล่มผู้บ่าวก็บ่ได้ผัวคือว่า
แม่นแม่น แม่นแม่น ถ้าบ่ได้อยู่นำกันก็บ่มีลูกหั้นเด้
<laughs>
<laughs> แม่นบ่เฒ่าแม่
แม่น
แม่นแม่นเนาะโอ้ย ก็คือเถียงนาน้อยนี่แหละ ถ้าเถียงนาบ่ฮ้างก็บ่เย็นนี่ ถ้าอัดไว้เบิดนี่ก็คือสิร้อนเด้
แม่นความเรา
แม่นแล้วว่ะ <laughs>
เปิดกระปากมันเย็นๆจ้อยๆเนาะ
แม่นเว้า นัวหัวม่วน บ่ยากหรอก
อืม
ก็คือตอนนี้ก็ ลำบากไงเว้าเรื่องผู้บ่าวก็บ่มีโทรศัพท์ก็บ่มี จักสิสื่อสารหาไผเว้าได้ก็เนาะ
เลยก็สิ
โดย
ลำบากนิดนึง
แม่น <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็โสดหรือว่าพร้อมเปิดใจเลยเนาะ แต่ก็ยากอย่างเดียวแหละบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ มื้ออื่นสิไปไสมื้ออื่นนี่
คำ
รับจ้างคือเก่าบ่
บ่คำว่าเพิ่นโทรมาว่าไปเกี่ยวข้าวก็สิไป คำว่าบ่มีก็สิ
นาผู้เก่าหั่นบ่
โดย คำว่าบ่มีก็สิได้มานอนอยู่นานแหละคือเก่า
นอนอยู่เรือนก็เปิดพัดลมก็เปลืองไฟเนาะ <laughs>
มันร้อน มันอยู่บ่ได้เด้ยามเว็นน่ะ
ร้อนบ่
มันบ่อยากอยู่นี่แหละมันบ่คืออยู่กลางคืนเรานอนแป๊บเดียวเนาะ
อยู่บ้านยุงมันหลาย
โอ้แม่นๆมานี่นี่กลัวเนาะอยู่นี่โล่งแล้วก็
เลย
มีความเย็นแน่
โล่ง ไว้ลูกนอนแล้วแม่มันก็อยากนอนนำ
แม่นๆ <laughs> ผู้อูอยู่นี่แหละเนาะ
เลย
เพิ่นก็นอนลนอยู่บ่ล่ะ
ก็ดนอยู่ได้ค่ะว่าไกวตลอด
เพิ่นสิติดแล้วเนาะก่อยไปก่อยมา
ติดโอ้
เราต้องให้เพิ่นรับแต่เราก็ปะไว้โลด หมากหยังอะนะเอามาต้มบ่อะนะมาต้ม
เขาว่าหมักแปบบ่หมักแปบใหญ่บ่เขาว่าหมักมากผักก้าเนาะ
โอ้แล้วเอามาเฮ็ดหยังอะนะแม่
มันเนียน
ต้มแล้วก็เนียน แม่นๆเนียนแล้วใส่ผักบัวหัวหอมเนาะ
มันยังบ่ได้เนียนดอกเขาเอามาให้กัน
ใส่หมัก โอ้ใส่หมักพริกต้มหมักพริกใส่น้ำ เนียนพริกอ่อน ป่นแล้วก็บ่ต้องใส่ผงนัว <laughs> บ่ช่างกินแน่เนาะบ่ใส่ผงนัว
บ่ได้ได้ขาดนัวบ่ได้
กันนัวบ่ได้ ถุงหนึ่ง20 30ก็ซื้อนะเนาะ
มันต้องครบรส
ครบรส มังหุ่งมักหยังก็บ่ได้ตามบ่กลางเวียงกลางเว้นกะ
เล็กน้อยเขาละตำ
โอ้
หมดผู้นี้มาตำแล้วก็ผู้หนึ่งมาตำ
โดย ปิ้งแบบนั้นเลยบ่ คนทางเฒ่าแม่ปิ้งแหละ ช่วยเขาแล้วก็ปิ้งได้บัดนี้
นี่แล้ว
เพิ่นขายยังสะอยู่อั่น ในบ้านน่ะ
ในเฮือนหม้องนี่บ่
แม่นเพิ่นขายหยังน่ะ
เพิ่นก็ขายแนวอยู่แนวกินแหน่หั้นแหละ
เพิ่นขายหยังแนวอยู่แนวกินน่ะ
ขาย
โคตรโคไก่
ไข่ ขายโครงไก่
โครงไก่ ปิ้งบ่เพิ่นปิ้ง
ปิ้งอยู่นอกบ่ปิ้งอยู่นอกในห้างนอก
บ่แหละ
ปิ้งเท่าใดนะแม่
ปิ้ง5,000 10,000
อืม นี่ก็ เอ้าเพิ่นขายแต่โครงไก่บ่อยู่ไกลๆ
นั่นนี่นั่นนะบ่มีหยังน่ากินดอกนี่แต่พริกแป้งนัว
โอ้ ฮักชวนได้ก็พู้นแหล้วเนาะ
นอก
อยู่นอก
ปิ้งไก่ปิ้งหยังแหล้วเนาะปิ้งแหนมปิ้งอั่วปิ้งโอ้ยหลายอย่างเมาแล้วกะ
อยู่นอกมีปิ้ง อยู่นี่เพิ่นขายแต่เป็นพวกแพบหรือว่าเป็น อันแนวมันนั่นเน่า
อืมแม่นๆ ปิ้งละ5,000เดี๋ยวเบิ่งก่อนหาซอกเงินก่อน ให้ทางสาว พิดเพิ่น ไปซื้อปิ้งไก่สู่เฒ่าแม่กินก่อน ปิ้งละ5,000ได้อยู่นี่ สี่ปิ้งเนาะสาวพิษ
โดยขอบใจหลาย
โลยเนาะ เฒ่าแม่สิตำ ปิ้งเฮ็ดตำ ป่น พอดีเลยซื้อปิ้งไก่มากิน เนาะ
<laughs>
พอดีได้กินอิ่มแล้วทั้งสาวพิษกับเพิ่นก็สิเมื่อนอนอยู่เรือน
โอ้ยกินข้าวสุกก็เมื่อนอนแล้วเพราะว่ามันสิค่ำ
บ่ยากดอก แม่นแม่น
ก็ยากลูกเนาะ
แม่น
ค่ำหลายก็เมื่อบ่ได้
แม่นต้องพู้นแหละยามมา อีกจัก 2-3 มื้อจั่งเกี่ยวพอดีแหละเฮาย้านฝนตกเด้
แม่น
เป่าบ่ได้เนาะ
ก็จักทิศหนึ่งก็คือสิพอเกี่ยวแหละ
แม่นแม่น จั่งใดก็สิได้กลับก่อนเด้อสาวพิษเด้อคิดว่าเจ้าไล่โทรศัพท์เด้
โดยโดย บ่ยังบ่มีหยัง
ยังอยู่เนาะ จั่งใดเด้หนุ่มไทยเนาะ บ่สนใจบ่สาวพิษนี่เนาะ
เพิ่นย้านถูกตั๋ว
โอ้ย ทางเฮาก็ย้านถึกตัวคือกันบัดนี้ต่างคนต่างย้านอ่ะบ่เป็นหยังเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
อ่ะจั่งใดก็กลับก่อนเด้อสาวพิษเด้อ
โดยโดยโดยก็สบายดี
โดยสบายดีเนาะมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมยามทางสาวพิษเพิ่นอีกคือเก่าเนาะก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้านาสาวพิษเพิ่นก็ใกล้มอแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะใกล้สิได้เกี่ยวแล้วนี่ ก็คือปีนี้ก็ถือว่าเข้านาสาวพิษเพิ่นนี่งามเนาะ ก็ปีที่แล้วนี่ก็บ่ค่อยงามทางสาวพิษก็เลยบ่พอกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้กู้ได้ยืมกิน ปีนี้ก็คือสีงามๆแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามทั้งชาวพิษเพิ่นอยู่ทงไร่ทงนาตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ช่วยเฒ่าแม่หรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทางชาวบัวก็มาหาเพิ่นอยู่ทงไร่ทงนานี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเถียงนาน้อยทางชาวพิษเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ก็คือตอนนี้ทางชาวพิษก็ยังบ่มีโทรศัพท์มือถือเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือตอนนี้ทางชาวพิษเพิ่นก็ยังหาเงินหรือว่าซื้อเครื่องใหม่อยู่เนาะถ้าว่า หนุ่มๆเนาะ อยากคุยกับทางสาวพิษเพิ่นนี่ก็ต้องรอก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รอให้ทางสาวพิษเพิ่นนี่ซื้อเครื่องใหม่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทางสาวพิษเพิ่นจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสิ ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี